มาเร็ว มา มาเร็ว ไปเร็วเด้อ จาติล่าเร็วๆขึ้นมา มาเร็วมา ขึ้นได้ครับโอ้ยขึ้นได้ครับเอาขึ้นได้ครับอืม มันจะอุ้มมาดับ เอาใส่จังไหนบ้านี่ เอาใส่รถจังไหนบ้านี่ ไป อืม นั่งลงเออ ไปเสือ กลับบ้านเลย ไปเลย อืม ยืนเป็นตะตกคัก อย่าลงเด้อ เอา ตกเด้อ ตกแท้อะ มาเฝ้ายายยง
ใส่แล้วเป็นศอก
เอาหญ้าออก
ไปเก็บมันด้วยนี่ยื่นเก็บมาส่งที่ข้อ
สมัยเจ้ากับสมัยตะกี้สมัยก่อน
ไม่เห็นก็มาปลูกแล้วก็ หัวใส่ห้อง ตักน้ำขึ้นแท่ใส่คุ
ไปลงไปเร็วๆลงเร็ว
หน่อยผู้ผู้หน่อยตั้ง
ลงไปเร็วๆ ตกแถน้ำมี ตกแท้ ตกแท้แท้อ่ะ
ข้าวหน่อยนะที่เหลือก็ว่าหลายมันมันถึง
ใส่ปุ๋ยปุ๊บหญ้าก็ขึ้นพร้อมกันตัว ไป Let's go ไปเสือไปเร็วๆอ่าแล้วมีตามยายยงไป เออ เสือไปแลนเลย เสือนี่ได้แลนตลอด มือหนึ่งแลนสิบรอบกับบ่คำ แม่นว่าเสือ เรียนตามบักดำหมี่นี่ล่ะ เร็วๆเร็วๆเร็วๆเออ บ่กล้าไป <laughs> มันก็หยุดเบิ่งคือกัน
หางบ่พัวเลย
มันก็หยุดเบิ่งคือกัน
มันเงาบกมันก็งามอยู่เด้
ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วเร็ว อ้าว ดัมมี่ คือบ่เห่า ไปเร็วไปเร็ว เฮ้อเจ้าของบ่ได้เอาบักหมูมาเด้ออย่าเห่าเด้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้ย บ่ซอยเด้อ บ่ปิดหัวให้อีพ่อบ่ไปเถอะแม่
พอมันก็สิมา
ไปเร็ว
แล้วมีเมียแรงใส่แล้วมันสีแตก
แม่ เอออย่าเก่งหลายเด้อเออเออเออให้มันไปเลย ไปเลย เออ บ่มีเสียทำเด้อบัดนี้ใส่เสียวะ หึ บ่ต้องห้องไปไป โอ้ย บ่ต้องข้าง <laughs> ข้างอีหยังเออมันไปกับบักเสือล่ะพุ่นเห็นบ่ ข้างเฮ็ดหยัง หึ ถีบรถก็บ่ไปขี้ดินทรายมันดูด โอ้ยเผามาเฮ็ดทางให้เด้อนี่เด้อ เผามาลีดลูด <laughs> ลาดคอนกรีตให้เด้อ <laughs> โอ้ย เฮ้ย อืม อืม ไป งัวน้อยเอิ้นแล้วงัวน้อยอยากเข้าคอกแล้ว โอ้ย จอดรถบังหันหมดกัดตีนอีกแล้ว เห็นไหมครับ เห็นไหมครับไปเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงแลงแล้วนะ ยังบ่ห้าโมงหรอก อาจสิประมาณสี่โมงครึ่ง แต่มืดแล้วเพราะว่ามันหนาว ยายสิไปถอนกกหลักงัวล่ะ นี่ดัมมี่มันดังเลยนี่อันนี้กริ๊งกริ๊ง เห็นบ่ เห็นบ่น้องหนู ใส่งัว ไม่เห็นงัวพอตัว เห็นแต่บักเสือ ไปเร็วเสือ
ว่าละมึง
พู้นอยู่ในป่าพู้น
ของกันกับแม่บ่
อยู่ในป่าพู้นบัดนี้ งัวอยู่ในป่า
ให้ก็บอกโอ๊กบอกเยอะไงมันบ่สนคน ข่าวแลนหนี้หยัง โอ้ก็นั่นว่าแลนหนี ไม่กี่ได้ที่หันละ
หึ อิหยังน้องหนูอยากลง มันมาแล้วนั่นมันมาแล้ว
มามันทนได้แบบนี้มันปั้มไปเรื่อยๆเลยมันบ่ได้หูไผเป็นไผเลย
มันมาแล้ว
คาดแต่ไงท้องไว้โอ้ยเขียวดิ ทางงัวแลนมาหันกระเหยียบเต็มซอดซอดเติบเลยเดี๋ยวนี้
ใจล่ะ
ขาดก็หงายท้องไว้
แม่นบ่ล่ะ
แม่นตั่วน่ะ
ใส่แล้ว ไผกวด
ปวดที่ยังข่อยบ่ได้มาไว้มื้อนี้เพราะว่า
เข้าคอกไปเร็วงัวน้อยไป เข้าไปเร็ว ไป
งัวแลนมากกระเหยียบขาสอดเนี่ย
อืม เปลือง
นี่หูเขาหรือว่าทาง กูก็บ่ได้
กูนี่ล่ะกูก็กู
ย่างไปหาเจ้าละยาย <laughs>
เฮ้ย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  ดูบ่ได้เลย ไอ้น้อง โอ้ยหมด หมดอยู่ไสนี่ โอ้แม่ที่ ไปไปขอขอกัน อุ้ยเอายามาใส่ในเรื่องนี้ นั่นนั่นนั่น รัดแม่ไว้บ่ให้ย่าง
โอ๊ย โอ้โฮ มาตำคนเว้ยบักเสือกับบักดำนี่เบิ่งเบิ่งมันเบิ่งมัน เบิ่งมัน ตาติล่ะ อือ
ปลูกหัวบ่เป็นเลย เที่ยวมากันนี่บ่
เอาไปแกงใส่หยังบักอีหืม แกงใส่ปลาข่อใหญ่พู้นล่ะเนาะ
เอาเฮ็ดเบิ่ง
เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งก่อนกระเพราหนี
เอ้า
ปลูกให้เบิ่งก่อนหนีซ้ำ ทำจับหัวเขามือเดียวเดี๋ยวหมดกัดลง มันก็กัดถึงมือกูเห็นมันกัด โอ้
ไปกูอยู่ อยู่แถวนี้ล่ะ
ตัวนี้บ่ได้แก่อันบ่นี่ โอเค เดี๋ยวหน่อยมันก็สอบออก
งัวน้อย งัวน้อย เอา
นี่สิกินเฟื่องหลายเด้เพราะว่าบ่ได้กินหญ้าเด้
เอาอันนั้นมาให้ถูไล่ยุงบ่น่ะ
อืม
ฮะ
เวลายุงกัดก็แล่นกัด
เขาย่อยพอไว้ในลังเขาจะของเหียนไว้เห็นบ่
เห็นอยู่ได้ล่ะ เป็นซอง
นั่นละมาให้งัวได้บ่
เอามาทาผิวให้งัวเหรอ
กันอ้อยอบักอ่อนบักอ้อยเห็นน่ะมันยกไปหมดแล้วอ้อยอจ้ะนะ
นี่ ใส่
มันบ่เห็นซื่อๆอยู่เฮือนน่ะเป็นท้องๆแหม
กย กยสิบห้า
เอามาผสมน้ำแล้วก็ห้อยไว้น้ำมุมมันขูดขวดมันขึ้นแห้งเลย
งัว
มันติดกันได้อยู่ดอกสิบกว่ามือ
งัวน้อยกินนม ตัวหุ่นยืนอยู่ซื่อๆ ถ้าหวังอีหึมไปแกล้งใส่หยัง หึ เจ้าได้มีปลาคอใหญ่บ่ จั่งสิแกงใส่บักอีหึม ใส่ ปูน
มันคือน้ำหน่อยๆมันก็ไม่สอนอีแม่นั่น้
โอ ยอยู่นี่ก็ปล่อยหมดเป็นแดงๆแล้วบอก
เบิ่งทีนี้ ส่วนคนอื่นก็ยางไว้เบิ่ง
ยางมายางมานี่กำลังแตกอยู่นี่ยางมา
ก็ยางคือมือ
ยางมา
โอ้เป็นแต่ใหญ่ ยางไปที่ว่าสมุนนี่เบิ่งเป็นหยังเลย
โอ้ยมือตื้อๆงัวน้อย
เป็นแดงอยู่มึงไหนก็ได้เลย
เอ๋
นี่เอาเบิ่งที่ล่ะ
เราก็ได้ผักชีลาวนะ ผักชีลาวเอาไป อ่อมกระปูนะจ๊ะ นี่ อ่อมกระปูนะ ปูนา ยายยงกำลังปล่อยงัวนะ เบิ่งนะ มาเบิ่งว่างัวจะไปเข้าคอกหรือจะไปเข้าป่านะ อีกสองตัว หายไปไหนหนึ่งตัว นั่น มาแต่ใสนี่ มันมาแต่ใส ฮะ บักเสือมันมาแต่ใสนี่ มันแล่นไปนำเขาเรื่อยๆได้นี่ หืม เป็นหมู่กันบ่ ปูนไปไรงัวซอยยายยงไปเร็วเสือไป ไป เราก็เมือเฮือนดีกว่า แล่นหันจั่ว โอ้ย มันแล่นเร็วค่ะขนาด มันสิไปปล่อยงัว มันคือเว้าหูเรื่องแท้วะ ยืนเว้ากันกับงัวอยู่วะ มาติล่ะ ถอนกกหลักมาเลย เร็วสิพาไปเขาคอก บักเสือวะ โอ้ นั่นเด้ เห็นนั้น แม่งัว เอ้า อันนี้แล่นไปหาแม่แล้วเว้ย มันสิถอนกกหลักบ่ บ่ถอน แล่นไปหาอ้ายเพิ่น ไสล่ะอีพ่อคือบ่เห็น บ่ เอิ้นอีพ่อเร็วๆบ่ทันมาบ่ทันลงมาอยู่ แล่นไปแล้ว อยากเข้าคอกล่ะ ย่างมาแล้ว เอาเร็วๆแม่นั่นถอนกกหลักแล้ว แล่นไปแล้ว โอ้ย บักเสือเสร็จแถว บักเสือเสร็จแถว บ่ไปเว้ย กกหลักบ่ถอน ถอนกกหลักไปแล้ว มอ บ่หลุด ค้อนมันอยู่ไสล่ะ แม่เพิ่นไปกินหญ้าอยู่พู้นเด้อพู้น ไกลๆพู้นน่ะ อ่า อีพ่อแล่นมาแล้ว งัวถอนกกหลักก่อนคนบ่ทันฮอด อ๋อ มอ โอ้ โดดดาวๆ ไปแล้วพู้น แล่นไป แล่นเร็วขนาด บ่เห็นค้อนบ่ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย อ่ะ น้องหนูก็ไปแล้วเหมือนกัน น้ำมีควรเฮ็ดหยังอ่ะ หืม ควรหยัง ฮะ สินอนหันบ่มื้อนี้ น้องหนูนอนหันบ่ เอ้า แมวก็ไปซอยเด้อบัดนี้ ได้หม้องแล้วเด้อบัดนี้ เอ้า ยังบ่ทันได้ โอ้ย ปัดออกแหน่ ปัดออกแหน่ ให้มันเป็นแป้น เออ <laughs> ถุงทอง อย่าไปไก่เขาเลยเร็ว ออกมาเร็ว เขาสิกัดเด้ ออกมา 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 ดัมมี่สิกัดมา นั่ง แมว หิวข้าวแล้วบ่ เอ้า ถุงเงิน นี่บักถุงเงินนี่เห็นบ่ นี่ นี่บักถุงเงินนี่ บ่ไป ถุงเงิน นั่งเฝ้าอันนี้ นี่ นั่งเฝ้าเตาไฟ บ่ หืม นั่งเฝ้าเตาไฟติ ถุงเงินเด้อ หืม ไปแล้วเว้ย เก่งแท้ เก่งแท้ บักหมูงาบหัวเด้อ เอ้ย เอ้ย นักเลงแฮงว่ะ โอ้ย คือนักเลงแท้น้องหนูน้อยนี่แหม ฮะ มันคือนักเลงแท้ โอ้ย แน่แน่แน่ เบิ่งมัน เบิ่งมัน เบิ่ง เก่งคัก สิไปเฮ็ดหยังเขาอีก น่ะ วิดีโอไม่ชัดเลย แล่ปี้ปี้เลยนะ น้องหนูนะ น้องหนูหันหน้ามาเบิ่งเร็ว หันหน้ามาเบิ่ง วิดีโอคือแหล่แท้ เบิ่ง อันนี้อยู่ในกรงนี่สองตัว เบิ่งบักหมูมันเป็นหยัง หืม อ้วนเป็นหยังอั่น ฮะ เป็นหยัง ฮะ ดิ้นควดควดเฮ็ดหยัง อวย อวย โอ้ย คัน เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังคันหลัง เกลือขี้ดินแล้วก็คันหลัง แม่นบ่ โอ้ย เจ้าหมูอ้วนครับ หมูอ้วน ลุกเร็ว ลุก ลุกมาเร็ว ลุกมา ลุกมาเร็ว ลุกมาเร็ว บักน้ำหมีข้างใส่ล่ะ จ๊ะเอ๋